ทีมงานเราได้ลงสำรวจเป็นที่นี่ว่าใช่การตายจะรู้กันว่าการตายเป็นยังไงของบ้านหลังนี้เป็นยังไงใช่ครับเขียนแค่ไหนครับโดยผมเคนบาสุก้าไปตด้งครับไปเองไปกับมึงไปไปไปไ ไ้่ยากว่ารู้สึกไม่ยากอย่างเสี่ยผมไมเยอะแต่เป็นตัวเล็กสามเขาบอกว่าสวยครับเป็นตัวครับเปตัวครับเป็กว่าโจทยผมรู้ตั้เลยนะยังเดีวรู้รอไหครับรอมาเดมา